ครับนะคนเป็นไงครับ ยอดครับนี่ความหมาน ดูดิ ดูตะเพียนใหญ่ด้วย ใหญ่มาก เพียนโคตรใหญ่โคตรใหญ่ ยอด หวานเจี๊ยบเลยนะคนนี่ ยอดผลงานวันนี้หมานได้ค่าน้ำมันด้วย60 บาท หล้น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 ครับ นี่ ใส่ถุงมาด้วยนี่ ดูสิครับนี่ล้นถัง ไม่มีที่ใส่ สุดยอด ความหมานวันนี้ โคตรหมานครับ โคตรหมาน สวัสดีครับนานาทุกคนวันนี้เราก็มาออกยกยอเช่นเคยครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมแต่น้ำไหลดีนะวันนี้นะพี่น้อง น้ำไหลดีอยู่ครับ น้ำไหลดีอยู่ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี แต่ไม่รู้ปลาจะเข้าดีเหมือนบรรยากาศหรือเปล่า เหมือน น้ำหรือเปล่า น้ำไหลด้วยอุ้ยปลาอะไรขึ้นใหญ่มากครับนะคน เอาลุ้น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 ไปลุ้นกันเลยนะคน เอาให้ลุ้นกันไปเลยนะคนนี่ ลุ้นกันไปเลยครับ โอ้ย ปลาเขาบ่เข้าหรอกพี่น้องเอ้ย เจ้าว่าวิดบอนะพี่น้องเนาะ น้ำไหลอยู่แต่ว่าอันหนึ่งบ่เข้าป่าอันบ่ล่องบ่พี่น้องเอ้ยป่าบ่ล่องบ่ นั่นดินั่นดิเอ้ยหนึ่งแต้มพี่น้อง แต้มน้อยหนึ่งแต้ม แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งพี่น้อง หนึ่งแต้มน้อยๆ เอามาแล้วมาแล้วครับ นี่ มาแล้วมาแล้ว เศร้าอยู่บ่พี่น้อง มันยังเศร้าอยู่บ่ปลา มันน่ะล่อง หาเยี่ยมอยู่ตัว หัวข้างดำรอดไปแล้วพี่น้อง โอ้ปลารับแขก ปลาใส่น้อยพี่น้อง ปลารับแขกนี่ นี่ ปลารับแขกเขา โอ้ไปเฮ็ดปลาแดกพี่น้องเฮ็ดปลาแดก ใส่ใหญ่นั่นละพ่ออยู่เด้อนี่ ผมว่านี่คือเขาดีแท้ใส่ใหญ่นี่ฮะ นี่คือมิดที่ดีอยู่บัด เป็น อันนี้เด้งามขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับพี่น้อง งามขึ้นมาอีกหน่อยนึงแล้ว ใช้งามขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วพี่น้อง ตัวนี้มันน้อยไปปล่อยก่อนครับพี่น้อง เอาตัวเดียวตัวเดียวนี่พี่น้องนี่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  เฮ็ดปลาแดกเฮ็ดปลาแดกพี่น้อง เอาเฮ็ดปลาแดก โอ้ยปลาสลิด ปลาสลิดพี่น้อง โอ้ยสลิดมาถึงเยอะแท้ ปลาสลิดพี่น้องนี่ โอ้ถือเลี้ยวโพดทุกท่านเอาไปใส่ตู้ในการอยู่พี่น้องนี่ ปลาสลิดน้องนี่ โอ้ ถ้าแม่นถือ เวลากลับนี่เอาไปใส่ตู้ได้อยู่ครับพี่น้องบ่ตาย ถือเร็วโพดมันเป็นตาตายปลาสลิดตัวนี้ นี่มันตายเลยพี่น้อง เอาพอมีโตพอมีแต้ม ไปเรื่อยอยู่ ยกไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่สวยงาม สวยงามพี่น้อง ใส่งามขึ้นมาอีกแล้ว เอา ขยับไซส์ขึ้นมาอีกแล้วนะคน นี่ขยับไซส์ขึ้นมาอีกแล้ว ขยับไซส์ขึ้นมาอีกแล้ว เอาเขาเจ้าอีวิดบอยอีกแล้วพี่น้อง นี่เขาเจ้าจะวิดบอยอยู่พี่น้อง ข้างๆ นะคน นี่นะเขาจะวิดบ่อฝั่งโน้น น่าจะวิดบ่อ เนาะพอได้ลุ้นเผื่อมีตัวเข้ามาใหญ่ๆเนาะเหมือนเมื่อวานนี้ เมื่อวานเรามาตัวก็ใหญ่เหมือนกัน เข้าดีมากแต่เสียอย่างเดียวมันกระโดดออกมันไม่ได้มันครับนะกัน บรรยากาศดีครับตรงนี้ ตอนนี้ปลาเล็กรับแขกอยู่ ตรงนี้ถูกปลาเล็กรับแขกลุ้นกันลุ้นกันว่าเราจะมีของใหญ่ไหมวันนี้ ไปลุ้นอีกเหมือนเดิมครับไปเลยครับไปลุ้นเช่นเคย นี่ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว นี่นี่นี่โอ้โห พี่น้อง5 ตัว 4 ตัว5 ตัวเลย แล้วนะคน ผมยึดบ่อแล้วนู่นดูดน้ำออกแล้ว ดูดน้ำบ่อกุ้งครับบ่อกุ้ง น้อง ใส่งามๆหนึ่งแต้ม สอง แต้มแล้วก็ใส่เล็กอีก2 แต้มให้น้องนี่ นี่ทำปลาร้าครับแก้วพี่น้อง น้ำกำลังดีเนาะเราวิทย์บ่อนี้ เราก็ไม่อยากให้วิทย์แล้วน้ำเริ่มใส ถ้าน้ำใสปลาก็จะล่องดีอยู่นะคน น้ำขุ่นปลามันก็จะไม่ค่อยล่องเท่าไหร่ น้ำใสดีมากเขาวิทย์บ่อมันก็จะขุ่นนะคน เขาน่าจะ ดูดน้ำโคลนออกครับ ดูดน้ำโคลนออกหรือเปล่า น่าจะวิทย์น้ำโคลนออก หาจับ กุ้งขอดบ่อหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะนะคนเนาะ ฮะ ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อหวังว่าอย่ามีอะไรมา กวนเราเนาะ เรือแหว่าไปอย่ามาเถอะ นั่นไงน้อง นั่นไงนั่นไง ใสสวย ใสสวยครับใสสวย ใสสวยมาแล้วใสสวยมาแล้ว อันนี้ก็ไปทำปลาร้าเนาะนะคน นี่ใสสวย ทำปลาร้าครับทำปลาร้า สุดยอดครับนะคนนี่เป็นไงหมานแล้วหมานแล้ว นั่นไง สวยๆมาอีกแล้ว เอา ทำปลาร้าทำปลาร้าติดเรื่อยๆครับติดเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆนะ ยกเป็นติดยกเป็นติดเลยวันนี้น้อง ยกเป็นติดยกเป็นติดเลยตอนนี้ ไซส์ใหญ่เมื่อวานนี้หายไปไหนหมด ไซส์ใหญ่เมื่อวานนี้หายไปไหนหมดก็ไม่รู้นู่นมันขึ้นโอ้ยปลาขึ้นใหญ่มากเลยนะคน ปลาอะไร วันนี้เราจะเจอปลากระพงหรือเปล่านะคน เราจะเจอปลากระพงหรือเปล่าวันนี้ ลุ้นกันครับลุ้นกันครับนะคนมีเวลาเยอะครับวันนี้ทั้งวัน เงียบเฉยเงียบเฉยแบบนี้ ดอกนี้ครับ ลุ้นต่อลุ้นต่อครับนะคน พอมีแต้มอยู่นะ ช่วงเช้าเช้าเช้าครับเช้าเช้า บรรยากาศดีๆ แต้มงาม โอ้ย ปลานิลน้อยนี่บ่เนาะ มีแต่ปลานิลน้อยบ่นะคนนี่ จะมีแต่ปลานิลน้อยนี่บ่รับแขก ไม่มา ต้องมีเรือมีอะไรมา มั่งนะเรือไล่ตะข่ายเรือแต่เรือซิ่งอย่ามาก็แล้วกันนะคน เรือซิ่งมานี่บรรลัยเลยเนาะ โน่นได้ยินแต่เสียงอยู่ คลองใหญ่นะครับนะคน ก็มีเรือ หว่านแหมั่ง มีเรือไล่ตะข่ายมั่ง เอา มันเป็นธรรมดาครับนะคน แต่เรือไฟอย่าเข้ามาก็แล้วกันเรือไฟมาก็บรรลัยเหมือนกันเอาลุ้นต่อครับนะคน ให้ลุ้นต่อไปเลยนี่ ลุ้นกัน เรามีเวลาเลย นั่นไง ใสสวยใสสวยครับนะคน ใสสวยนี่ไง เป็นไง ใสสวยมาแล้ว ใสสวยขึ้นมาอีกแล้วนี่ มันจะมาเรื่อยๆครับนะคนนี่ ใสสวยใสสวยมาเรื่อยๆแจ๋ว ใสงามๆใสงามๆเลย ใสใหญ่ๆเหมือนเมื่อวานที่มันหลุดออกไปนี่มันหายไปไหนหมดนี่ นั่นไงนั่นไง นั่นไง เนาะ งามมาแล้ว นี่ คางดำก็มาครับนะคน นี่ใช้งามสองตัว ทำปลาร้า นี่ เอาโอเคคางดำก็มาคางดำก็มา มีลุ้นมีลุ้นครับโดนเกือบทุกดอก เห็นแวบๆเห็นแวบๆครับนี่โอ้โหเห็นแวบๆบอกแล้ว สองแต้มครับ เห็นแวบๆเห็นแวบๆโอ้ ปลาน้อยครับพี่น้อง ปลาน้อย ตัวนี้เล็กไปปล่อยครับเอาตัวเดียวเอาตัวเดียว พอได้ทำปลาร้าครับนี่นะคนทำปลาร้า ทำปลาร้าทำปลาร้าครับ โดนเกือบทุกดอก แต่ช่วงนี้ปลาน้อยมันเยอะครับปลาน้อยมันระบาด เมื่อวานมาก็มีแต่ไซส์ใหญ่นะ แต่วันนี้ยังไม่เจอไซส์ใหญ่เลยนะคน ไซส์ใหญ่หายไปไหนหมดตรงนี้ โอ้ย ไซส์ใหญ่มันหายไปไหนหมดตอนนี้ นั่นไงนั่นไง นั่นไง โอ้ยติดแต่ละที ใช้ปลาเค็มทั้งนั้นโอ้โห ดูดิ ติดแต่ละทีมีแต่ไซส์ปลาเค็มทั้งนั้นโอ้โห ปล่อยไป เงือดไหลนะคนนี่ เดี๋ยวไซส์ปลาเค็ม น้อยเกินเนาะนะคน เล็กไปเราก็ปล่อย ใช่มันไม่เข้านะฮะคนมันเข้านะมันเข้าดีนะป่า มันเข้าดีแต่มันตัวเล็กครับตัวเล็กมันเข้าอ่ะตัวใหญ่มันไม่เข้า ตัวใหญ่มันหายไปไหนน่าจะมันไม่ล่องหรือเปล่า เอาน่าจะสายๆน่าจะล่องครับนะคุณ ลองดู มันขึ้นอยู่โน่น โอ้ ปลาน้อยทั้งนั้นเลยนะคนปล่อยไปปล่อยไป วิดบ่อแล้วนะคน นะเขาวิดบ่อแล้ว นะเขาวิดบ่อปลาน่าจะล่องดีนะน้ำน่าจะไหลแรงน้ำขุ่นก็ลงมานะนี่เขาวิดบ่อกุ้งใกล้ๆเรานี่ โอ้ลุ้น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 ของใหญ่ครับลุ้นของใหญ่จะมีตัวไหม ไงนั่นไงนั่นไงนั่นไงมีตัวจริงๆนะคน มีตัวจริงๆเห็นไหมเห็นไหมดิ้นหนาวๆเลย ตัวเล็กปล่อยครับ โอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยตัวน้อย ทิ้งขึ้นฝั่งเลยนะคน ได้มา2 แต้มครับนี่ งามอยู่2 แต้มทำปลาร้างามครับงามงาม กุ้งด้วยนะคน กุ้งขาวติดตัวหนึ่ง หลุดไปแล้ว ได้มาตัวหนึ่ง งาม มีกุ้งขาวด้วยพี่น้องแต่มันติดแล้วมันหลุดไปเนาะ มันตามันใหญ่เนาะ กุ้งมันตัวน้อยนี่ แต้มหนึ่ง ติดทุกดอกครับติดทุกดอก ยกมาไม่มีว่าไม่ติดครับนะคนติดทุกดอก โอ้ยสุดยอดมาก ติดทุกดอกติดทุกดอก ติดทุกไฟเลย น้ำเริ่มไหลลงมาแล้วนะคน จัดไปจัดไป ว่าปลาจะล่องดีไหม โอ้โหทุกดอกทุกดอกจริงๆนะคน ทุกดอกจริงๆแต่มันมีแต่ตัวน้อย มันจะปลาเล็กครับทุกดอกปล่อยไป โอ้ยปลาไหม นี่คางดำตัวนี้ได้อยู่เอาไปทำปลาร้าน้อง นี่ ทำปลาร้าใส่ทำปลาร้า โดนทุกดอกนะคน โดนทุกดอกครับนะคน เอาครับ มันคลิปมันจะยาวไปเนาะ ไว้ไปสรุปผลงานที่บ้านแล้วกันนะคนเนาะตอนเย็นแล้วกันเนาะ ไปสรุปผลงานที่บ้านนะเดี๋ยวผมให้ลุ้นอีก คนหนึ่งครับนะคน เอาให้ลุ้นอีกรอบนึง เดี๋ยวเราเข้าไปสู่ผลงานที่บ้านเลย นี่ไง นี่ไง ของใหญ่ด้วย เจอของใหญ่ด้วย ของใหญ่ด้วยพี่น้อง ปิดท้ายของใหญ่ด้วยนี่ ของใหญ่ ตัวเล็กปล่อยไปสองครับได้มาอีกสอง เดี๋ยวสามแต้มงามๆเลยนี่นะคน ติดดีดิพี่น้องนี่ ติดดีครับ ไปใส่ง่ามมาตัวหนึ่งนี่พี่น้อง โอ้ ติดดีดิ ติดดีติดดีพี่น้องติดดี นั่น แต้ม ใส่ปลาแดกพี่น้องสองแต้ม ใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกนี่ งามงามงามเลยพี่น้อง <coughs> เป็นโดนยกเป็นโดนพี่น้องปล่อยไปก่อน <coughs> ยกเป็นโดนยกเป็นโดนพี่น้อง เอา นะคน ไปสรุปผลงานที่บ้านเลยเนาะนะคน นี่บรรยากาศ ครับ รอไปสรุปผลงานที่บ้านเนาะนะคนเนาะ ว่าเราจะหมานแค่ไหน วันนี้ก็เจอปลาน้อยถล่ม อย่างที่เห็นครับติดทุกเปิดเปิดละ2เปิดละ3ก็มีเปิดละ5ก็มีนะครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านกันเลยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปครับ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ ตอนเย็นนะครับเนาะ ไปเลยครับ ครับนะคน เรามาถึงบ้านแล้วมาสู่ผลงานกันดีกว่าโอ้ยหนัก หนักมาก ล้นถังครับล้นถัง ล้นถัง นี่มีด้วย นี่ถุงนึงด้วยนะคนนี่ ขนาดแบ่ง ตามาขอแบ่งไปทำปลาเค็มแล้วนะ ครึ่งกระสอบ ได้เยอะเลยนะคนนี่มาเลย โอ้ยหนักหนัก หนักสุดๆ อันนี้ก็จะไปฝากยายครับ นี่จะไปฝากยาย ทำปลาเค็มยายที่อยู่ ศาลเจ้า
ศาลเจ้าไหน
กายจับกระมังให้พ่อ เร็ว เอียงไว้ เอียงไว้ดีๆเอียงต่อเดียว นี่เต็มอันนี้มีแต่ไซส์สวย เป็นไงครับ ถังนี้ประมาณ20 กว่าโลได้เลยครับนะ นี่ ไซส์ใหญ่ๆก็เพียบครับนี่
เนี่ย
หวานมากครับ
โคตรหนัก
ทำปลาร้าทำปลาร้าครับ นี่
ศาลเจ้าไหน นี่อีก
ไปออกไป
ศาลเจ้าที่ไหนนะดู
เยอะครับเยอะครับปลาร้าทำปลาร้าครับวันนี้ ไซส์ใหญ่ก็ได้เยอะอยู่นะคน ที่ก็ออกไปเยอะเหมือนกันนี่ ใหญ่ๆเป้งๆ ตัวใหญ่จะอยู่ข้างบนเวลาเราเทมันก็จะอยู่ข้างล่างนะทีนี้นะคน นี่เป็นไง ไซส์งามๆทั้งนั้นเลยนะคนนี่ตะเพียนใหญ่ด้วย โอ้โหตัวใหญ่มากตะเพียนตัวนี้สุดยอดครับนะคน เป้งเป้ง นี่ครับ คักๆพี่น้อง โคตรโคตร ปลานิลใหญ่ก็ได้เยอะ ปลาเข้าดีครับวันนี้ เราได้ค่าน้ำมัน 60 บาทด้วย ปลาเค็มไซส์นี้ ตาเขามาขอซื้อไป 60 บาท ได้ค่าน้ำมันหวานเจี๊ยบเลยนะคนนี้ นะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย